คุณนะคะ
สวัสดีน้องแบมบี้และก็น้องเชอรินด้วยเช่นกันเข้าสู่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ ฟันนี่จังหวัดลำพูนนะคะ โอ้ได้ยินเสียงปรบมือไหมอ่ะ
ไม่ได้ยินค่ะ
ไม่ได้ยินเหรอเพราะพี่ยังไม่ได้เปิดเลยอ้าวหน้ามาปรบมือกันหน่อยสิอะเร็วนะเรียกว่ามีหลายๆคนอยู่ที่ไหนอะที่ช่วงไหนอะ
เอาเอา เนี่ย
เป็นไงสด
หนูก็รออยู่
หนูรออยู่ใช่ไหม เขาวิ่งขึ้นบันไดมาล่าช้าไปนิดนึงอ่ะพร้อมละอ่ะพร้อมละทักทายละกันได้ยินเสียงหรือยัง ยังไม่ได้ยินใช่ไหมยังไม่ได้ยิน <laughs> ไม่รับมุกเลย
ไม่เป็นไรค่ะช่วยตบ ตบเองตบเอง
ตบเองดีมากน้องช่วยกันทำมาหากินน่ารักมากๆเลย
ค่ะ
รักจุงเบยค่ะรักจุงเบยประมาณนี้อ่ะที่ไงบ้างอากาศดีไหมช่วงนี้
ตกค่ะตกค่ะฝนตกรถติด
อืมเดี๋ยวก่อนตัวเองเรามาทำความตกลงอะไรกันก่อนดีไหม
ได้ค่ะ
ระหว่างน้องชลินกับแบมบี้
ค่ะ
นะเพราะว่าสองสาวนี้พูดแล้วพี่อู๋จะแยกกันไม่ออกใครจะพูดนี่ให้เป่ายิงฉุบกันก่อนไหม
อ๋อ
โอเค
ได้ค่ะ
ได้เนาะเป่ายิงฉุบ ใครก่อนใครก่อน
แบมบี้ก่อนค่ะ
<laughs> น่ารักซะเหลือเกินแบมบี้ยังไงก็แพ้พี่อู๋พี่อู๋พูดก่อนนะคะ
อ้าว
<laughs> แบมบี้ค่ะเป็นยังไงบ้างช่วงนี้อากาศที่กรุงเทพฝนตกไหม
ฝนตกรถติดตอนนี้ฝนตกทุกวันเลยค่ะ
อ่ะกลับบ้านไม่ต้องสัมภาษณ์กันละเลิกเลิกเลิก
เอา
เลิกเลย
ยังค่ะยังอย่าเพิ่ง
ยังเนาะเชอรีนบอกว่ายังนะคะอือหือฝนตกรถติดอากาศน่านอนมากๆเลยใช่ไหม
ได้แล้ว
ใช่แล้วใช่แล้วแบมบี้ค่ะเอาเดี๋ยวเรามาพูดถึงหลังจากที่เราออกมาจากบ้าน Thestar ก่อนดีกว่าไหม
ค่ะ
เพราะหลายๆคนอยากจะฟังจากเสียงของน้องแบมบี้เนาะเป็นยังไงบ้างก่อนออก กับหลังออกมาจากบ้าน Thestar ก่อนที่จะเข้าไปสิแล้วก็หลังจากที่ออกมาแล้วอ่ะชีวิตแตกต่างกันมากน้อยสักขนาดไหนคะ
ก็เปลี่ยนแปลงค่ะไปไหนก็มีคนรู้จักมากขึ้นนะคะแล้วก็มีโอกาสได้ทำงานอย่างเต็มตัวแบบว่าให้ทุกวันเลยอะค่ะตอนนี้ก็คือเป็นช่วงแบบทำงานเต็มที่แล้วก็เดี๋ยวเรียนก็คือจะต่อช่วงต้นปีหน้าเนี้ยค่ะ
ตอนนี้น้องแบมบี้ศึกษาอยู่ที่ไหนนะคะ
เอ่อนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
ว้าวเก่งมากเลยปีอะไรแล้ว
ปีที่สามค่ะ
เยี่ยมเลยเพราะหลายคนบอกว่าเอ๊ะแบมบี้มีผลงานแล้วก็กำลังจะโด่งดังแบบนี้จะมีเวลาเรียนหรอ drop หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะก็ก็ drop ไว้เทอมหนึ่งค่ะตอนนี้กำลังจะ drop เทอมเนี้ยค่ะ
อืมแต่ก็ไม่คงไม่ทิ้งการเรียนใช่ไหมคะ
ไม่ทิ้งค่ะ
อ่าฮะแล้วน้องเชอรีนล่ะคะเป็นไงบ้างตอนนี้ชีวิตหลังจากที่เข้าไปอยู่ในบ้าน Thestar แล้วก็หลังจากออกมาเป็นยังไงเปลี่ยนแปลงมาน้อยขนาดไหนคะ
สนุกขึ้นค่ะโดยชีวิตยุ่งขึ้นดี ค่ะ
No no
ต้องตื่นเช้าแล้วก็ทำงานทั้งวันค่ะรู้สึกมันเป็นอะไรที่สนุกดีค่ะไม่ว่าง
แล้วก่อนหน้านี้
พวกเราไม่ชอบว่างค่ะพวกเราชอบแบบ active ตลอดทั้งวัน
แล้วก่อนหน้านี้
ใช่เหมือน hyper นิดๆค่ะ
อ๋อเหรออ๋อเหรอแล้วก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้ตอนที่เรายังไม่ได้เป็นอยู่ในหรือว่าใช้นามสกุล Thestar นี่เป็นไงตื่นตอนเที่ยงหรือเปล่าหรือว่าไงคะ
ใช่ค่ะประมาณนั้นก็นอน
มีบ้างค่ะ
นอนดึกๆตื่นเที่ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไปโรงเรียนเรียนหนังสือปกติกลับบ้านทำกันบ้านดูทีวีเล่นคอม
แชทกันแชทกันมันเลยประมาณนี้ อืมน้องเชอรีนศึกษาที่ไหนคะตอนนี้
ตอนนี้เข้ามากรุงเทพค่ะ
ปีหนึ่ง
ใช่ค่ะ
คณะอะไรคะ
คณะนิเทศศาสตร์ฟิล์มค่ะ
โอ้โหมาแนวเดียวกันเลยแล้วหลังจากที่น้องเชอรีนออกมาจากบ้าน
ใช่ค่ะ
Thestar แล้วเนี่ยพี่นิชคุณได้ส่งข้อความหรือว่าพูดอะไรกับน้องเชอรีนบ้างหรือเปล่า
เขาก็ตอนที่ออกมาตอนที่ออกเป็นคนแรกค่ะพี่คุณเขาก็รู้ข่าวเขาก็แบบเหมือนปลอบใจนิดนึงว่าแบบไม่เป็นไรนะอะไรเงี้ยออกมาก็ออกมาฝึกฝนตัวเองออกมาก่อนก็ฝึกฝนก่อนอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อือหือแต่ขอบอกเธอใครก็ตามที่เข้าไปในเวที Thestar เนี่ยแปดคนสุดท้ายดังทุกคนแหละจริงๆนะ
สาธุค่ะ
จริงๆถึงแม้ไม่ได้เป็น The Winner ก็ตามพี่ว่า ทั้งหมดน่ะดังดังทุกคนเลยประมาณนี้ใช่ไหมแล้วก็ดังจริงๆด้วยเออใช่ไหมคะตอนนี้เป็นยังไงชีวิตก็รู้สึกวุ่นวายทั้งคู่เลยใช่ป่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะขอบคุณค่ะ
วาย
ค่ะแต่ว่าสนุกมากค่ะเหมือนกับได้ทำอะไรแปลกๆใหม่ๆอยู่ทุกวันเลยอะค่ะ
ได้ถ่ายแบบเนี้ยค่ะ
นี่เป็นยังไงล่ะเอาแบมบี้ค่ะน้องแบมบี้น้องแบมบี้มีดีกรีถึงเป็นลูกสาวของอดีตนางสาวไทยคุณแม่ว่ายังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะคุณแม่ก็ให้กำลังใจค่ะแบบเดินเข้ามาได้ได้มีโอกาสได้ทำสิ่งที่เรารักคุณแม่ก็แบบให้ทำให้ดีที่สุดอะค่ะ
อือหือก่อนที่แบมบี้จะตัดสินใจเข้าที่บ้าน Thestar เห็นเขาบอกว่าแบมบี้ชอบในเรื่องของการร้องเล่นเต้นตั้งแต่เล็กแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแต่ว่าจะมาเน้นหนักๆเรื่องเต้นมากกว่าค่ะ
รู้ไหมว่าพี่อู๋แอบดูแบมบี้กับน้องเชอรีนะเพลินมากเลยนะ
จริงป่ะคะ
ไม่ได้ฟังเสียงร้องเลยจริงๆเต้นเก่งทั้งคู่
มากเลยค่ะ
พริ้วมากเลยพริ้วมากเลยแล้ววันนี้ทำไมน้องดีถึงไม่มา
น้องดีไปแล้วรู้สึกไป
รู้สึกจะ phone in ไปแล้วค่ะตอนที่ที่หนึ่งกับที่สาม
รู้สึกจะ โฟนอินแล้วค่ะ
phone in ด้วยกันค่ะ
อ๋อแสดงว่าสลับกันไป
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะแบ่งแบ่งกัน phone ค่ะ
แบ่งๆกันโฟนใช่ไหมคะอะไรประมาณนี้นะตอนนี้มาพูดถึงในเรื่องของผลงานกันบ้างดีกว่า
ได้
ค่ะ
อ่าซิงเกิลแรกในชีวิตใครจะบอกก่อนดีมา
จำก่อนเลยค่ะ
ใครนะใครนะ
ค่ะได้สวัสดีค่ะกับ
เป่ายิงฉุบหรือยังอย่าทำผิดกติกานะคะ
เอาเป่ายิงฉุบค่ะเป่ายิงฉุบ
ค่ะ
เป่ายิงฉุบ
หนึ่งสองสาม
ใครชนะ
พี่แบมค่ะ
พี่แบมพี่แบมพี่แบมบี้ออกอะไรพี่แบมบี้ออกอะไร
พี่ไม่ออกคอนค่ะพี่ออกไกลๆค่ะ
แล้วน้องเชอรีเชอรีนอ๋อกรรไกรใช่ไหม
ค่ะ
พี่อู๋ชนะความรักชนะทุกอย่างนะคะ
อ่า
โอเค อ่ะแบมบี้เป็นยังไงบ้างซิงเกิลแรกในชีวิต
ค่ะ ค่ะก็
ชื่อว่าชื่อว่าชื่อเพลง
เพลงว่าอย่าบอกว่าเหงาค่ะ
อืม
แบบป๊อปช้าค่ะฟังซึ้งๆเหงาเหงาเศร้าๆค่ะ
อือฮึเพลงนี้ใครเป็นคนแต่งให้คะ
พี่โตนราธิปปานแรกค่ะ
แล้วทำไมเขาถึงแต่งเพลงนี้ให้กับน้องแบมบี้เขาเห็นในตัวเราหรือเปล่าเรียกเราไปคุยกันก่อนหรือเปล่า
ใช่ค่ะแต่ว่าพี่โตแต่งมาก็เข้ากับคือจริงๆเราก็เป็นแบบเป็นอีก character หนึ่งของแบมบี้ที่หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยเห็นนะคะเป็นแนวเหงาๆก็พี่โตก็แต่งมาเข้าพอดีเลยค่ะ
อือฮึ เดี๋ยวถ้าบอกว่า character ของน้องแบมเอ่อ character สิไม่ใช่ character ดูสิ
นี่ของน้องเมมเบอร์หรือเปล่าคะ
รวมกันแล้วระหว่างแบมบี้กับ character นะเป็น character นะคะศัพท์วัยรุ่นใหม่นะคุณผู้ฟังนะประมาณนี้ไถไปเรื่อยเลย
ค่ะ
character ของน้องแบมบี้ตัวตนที่แท้จริงของตัวเองเป็นยังไง
Character ของแบมบี้อะค่ะเป็นคน
อ่ะฮะ
ห้าวๆค่ะนิสัยนะคะแต่ว่าการชอบหรือว่าแบบความชอบส่วนตัวนี่ก็
หวานค่ะชอบสีชมพู
อี
ผู้หญิงมาก
เนาะสวยอ่ะสวยสวยคมเข้มอะไรประมาณนี้ใช่ไหมแต่เหมือนกับเป็นสาวห้าวๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อือหือแอบเหงาด้วยหรือเปล่าเนี่ย
แอบเหงามีค่ะมีแนวเหงาๆตามเพลงเลยค่ะ
อืมแล้วเพลงนี้ยากง่ายตรงไหนคะสำหรับเราเองนะเป็นเพลงแรกในชีวิตที่ต้องเข้าห้องอัดด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะคือเคยเคยอัดมาแล้วค่ะแต่ว่าแบบอัดแบบเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือหือและเพลงนี้ล่ะเวลาที่เราเข้าห้องอัดเนี่ยมีความรู้สึกแรกรู้สึกยังไงบ้างเผื่อมีใครบอกว่าเฮ้ยฉันอยากจะเป็น Thestar บ้างเพราะอยากจะได้เข้าห้องอัดเป็นเพลงแรกในชีวิตอย่างเงี้ย
ก็แบบเป็นความรู้สึกที่ดีอะค่ะคือแบบร้องออกไปคือมันก็มาออกทางหูพอดีคือปกติเวลาร้องออกไปมันก็จะไปออกไกลๆแต่พอแบบอยู่ในห้องอัดอย่างเงี้ยพอร้องปุ๊บออกข้างหูเลยค่ะคือมัน ได้ยินเสียงตัวเองจริงๆอะค่ะก็แอบเขินๆนิดนึง
เออเป็นศัพท์ใหม่เป็นอะไรที่เราไม่เคยรู้จักกันเลยนะคุณผู้ฟังร้องปั๊บออกข้างหูเลยนะประมาณนี้
เสียงเสียงหรืออะไรพี่แบมเสียง
<laughs> ไม่ใช่พี่เพิ่งเคยได้ยินเช่นเดียวกันเลยประมาณแบบเนี้ยประมาณว่าร้องปั๊บลมออกหูหรือเปล่า
เสียงตัวเองด้วยอ่ะ
ใช่ไหม
เสียง
เออตลกดีเหมือนกันนะแบมบี้ของเราเนาะโอ้น่ารักดีใสๆดีอะไรเงี้ยใช้เวลาอัดกี่วันคะ
ใช้เวลาอัดวันเดียวค่ะสองชั่วโมงครึ่งค่ะ
สองชั่วโมงครึ่งเลยเหรออ๋อฮะต้องบอกว่าสองชั่วโมงครึ่งเลยเหรอนี่คือน้อยมากเลยนะ <laughs> ใช่ไหม และแนวเพลงล่ะคะอย่าบอกว่าเหงา
เป็นแนวป๊อปช้าค่ะความหมายแบบทำนองว่าแบบผู้ชายคนนึงมาให้ความหวังเรา
อือหือ
ทั้งๆที่เขาก็มีแฟนอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยอยากจะบอกเขาว่าอย่าบอกเราว่าเหงาถ้าเธอยังมีเขาอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม นี่และในชีวิตจริงเป็นแบบนี้บ้างหรือเปล่า
เคยมีค่ะตอนมปลายกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกับรุ่นพี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนแบบ
อันเนอะเนอะเนอะ
คือแบบไม่ได้จริงจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่แบบว่าเป็นแบบแนวแบบปลื้มรุ่นพี่อะไรอย่างเงี้ยซะมากกว่าค่ะ
อืมนะเป็นใสๆวัยรุ่นเป็นเรื่องปกติธรรมดาทั่วไปใช่ไหมคะก็กระแสออกมาเอ่อหลังจากที่ปล่อยเพลงออกมาเป็นยังไงบ้างแฟนแฟนแฟนคลับ
ค่ะ ก็ ดีนะคะหลายๆคนก็บอกว่าเฮ้ยไม่เคยได้ยินแบมบี้ร้องเพลงช้าเลย
ใช่เพราะคิดว่าแบมบี้อาจจะออกมาเป็นแนวแดนๆแน่ๆเลย
ใช่ค่ะก็เป็นแนวช้าคือจริงๆแล้วถนัดร้องเพลงช้ามากกว่า
อื
ชอบเต้นผู้ใหญ่ก็เลยว่าเอ้ยเต้นด้วยดีกว่าแบบจะได้ดูแบบเพลินๆดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ม มองหน้าก็เพลินแล้วล่ะสำหรับแบมบี้อ่ะใช่ไหมประมาณนี้อ่ะน้องเชอรีนอย่าเพิ่งหลับ
ยังค่ะยังไม่หลับนั่งฟังตลอด
เธอเลยใส่แว่นทำไม
ฮะ
เอ๊ะไม่เกี่ยว
เธอเลยใส่แว่นกันแดดค่ะตอน
จริงเหรอ
ว่างค่ะหนูเลยใส่แว่นใส่แว่นกันแดดนั่งรอ
ไม่ได้นะรังสี ยู วี เอ ยู วี บี มันสามารถทะลุทะลวงได้
ใช่ค่ะต้องปกป้องสายตานิดนึงแม้จะเป็นแสงจากหลอดไฟก็ตามใส่หมวกด้วยดีกว่า
ถูกต้องชาลินพูดถูกต้องแล้วนะคะใช่
บอกตรงๆรักจังเลยค่ะ
ใครแต่งให้คะสำหรับเพลงนี้
ค่ะก็เป็นเพลงสนุกสนุกค่ะเต้นเต้นมีท่าเต้นด้วยค่ะ
อือหือใครเป็นคนแต่ง
สี่ค่ะ
ใครนะ
กสีค่ะ
แล้วก่อนที่เขาจะแต่งออกมาเขาได้เรียกน้องเชอรีนไปนั่งพูดคุยไหมหรือว่าแต่งมาเลยนี่แหละคือเชอรีน
แต่งมาเลยค่ะเพราะว่าก็ได้ดูเวทีด้วย
อืม
แบบเป็นคนประมาณไหนยังไงแนวเพลงยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
และสำหรับน้องเชอรีนตัวตนของน้องเชอรีนล่ะคะ
เรียนเหรอคะเป็นคนจริงๆก็โกโก้เปิ่นๆค่ะแต่ว่าขี้ฟอร์มชอบฟอร์ม
อ่าฮะ อืมนี่มีคำถามถามนิดนึงนะ
<laughs> ค่ะ
มีหลายคนถามบอกว่าเชอรีนเชอรีนกับน้องนททำไมหน้าตาเหมือนกันมากมีคนทักไหม
เยอะมากเลยค่ะ
โอ้แยกไม่ออกเนาะ
ใช่ค่ะบางที่บางทีก็ไปคนก็ทักผิดมันมีเยอะแยะเลยค่ะ
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เหมือนกับพี่น้องกันมากเลยประมาณนี้เหมือนฝาแฝดกันเลยเนาะแสดงว่ามีมี
ค่ะ
เฮ้ยเขาก็มีทักแบมบี้เป็นเชอรีนเหมือนกันค่ะชักเชอรีนเป็น
กระแสออกมา
ใช่
แบมบี้ค่ะจริงๆมันไม่เหมือนกัน
จริงเหรอจริงเหรอเหรอ
ใช่เขาชอบเรียกชื่อแบมบี้กับเชอรีนผิดกัน
โอ้แต่เต้นแต่เต้นเก่งเหมือนกันสองสาวนี้
ก็สลับกันค่ะ
ค่ะคนก็ชอบจำจำว่าเต้นอะไรอย่างเงี้ยคนก็เลยแบบจำผิดกัน
เหมือนกัน ใช่ เพลินมากเลยซิงเกิลแรกบอกตรงๆรักจังเลยเป็นแนวเพลง
ค่ะ
สนุกสนุกเป็นแนวเพลงสนุกสนุกใช่ไหมคะ
ฮะ ใช่ค่ะเป็นแนวเต้นค่ะ
อ๋อฮะยากง่ายตรงไหนเพราะว่ามันร้องด้วยมันจะต้องเต้นด้วยอ่ะ
ตอนอัดเนี่ยเอาตอนอัดก่อนนะคะตอนอัดจะยากตรงที่ว่าเมโลดี้เพลงนี้กระโดดมาก
อือหือ
แล้วแบบร้องร้องต่ำๆสักพักก็ขึ้นสูงแล้วก็กลับลงมาต่ำเนี่ยคือ
อ่าฮะ
แล้วยิ่งเป็นหนูเป็นคนที่ไม่ได้แม่นโน้ตอะค่ะ
ค่ะ
ยิ่งยากเข้าไปใหญ่เพราะว่าเมโลดี้กระโดดมาแล้วมันเพี้ยนง่ายขึ้น
ฮะ
พอผ่านการอัดไปเสร็จปุ๊บต่อท่าเต้นหนักเลยค่ะทีนี้
ไปแล้ว
เต้นด้วยร้องด้วยเกือบตาย
<laughs> แยกประสาทกันอย่างขนาดหนักเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วเพลงหนูร้องแบบร้องร้องแบบท่อนติดโดยที่แบบหาช่องหายใจยากด้วยอะค่ะ
แต่พี่เชื่อว่าเชอรีนร้องเพลงนี้นะแบมบี้จะแอบนั่งมองเวอร์ๆนิดนึงฉันก็อยากเต้นเหมือนกัน
หนูก็อยากเต้นเหมือนกันแต่อีกแนวนึงก็แบบเอ๊ะอยากร้องเพลงช้าบ้าง
เออใช่ไหม
บอกเลยว่าถ้าพี่แบมบี้ร้องเพลงช้านี่หลงเลยนะคะเสียงหวานมาก
ใช่ก็คือมันน่าจะสลับอะไรกันบ้างอาจจะมีไม่น่านะอาจจะมีแบบเป็นเวอร์ชั่นบ้างเชอรีนมาร้องเพลงอย่าบอกว่าเหงาแบมบี้ไปร้องบอกตรงๆรักจังเลย
ได้เลยโอเคเลย
ตายได้เลย
เออไอเดียดีเนาะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ดีมากเลยค่ะ
เออไม่แน่ไม่แน่แล้วก็เพลงนี้ใช้เวลาอัดกี่วันคะน้องเชอรีน
วันเดียวค่ะ
กี่วัน
เก่งมากเลยนะ
วันเดียวกับสี่ชั่วโมงค่ะ
วันเดียวกับสี่ชั่วโมงใช่ไหมคะ
ค่ะ
และส่วนในเรื่องของท่าเต้นล่ะใครเป็นคนออกแบบเต้นให้ตัวเองมีส่วนหรือเปล่า
ชื่อครูพินค่ะเป็นครูของดีแดงค่ะ
แล้วเชอรีนได้มีส่วนไหมเรื่องของการออกท่าเต้น
จริงๆไม่เชิงเป็นร่วมออกท่าเต้นแต่ว่าเป็นร่วมใส่สไตล์ดีกว่ามากกว่าค่ะเป็นแบบว่าพอเขาให้ท่าเต้นมาอย่างเขาแบบอาจจะบิดสไตล์ไปนิดนึงให้เป็นแบบค่อนข้างเข้ากับตัวเองมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่ว่าครูต้องถามเชอรีนแน่ๆเลยว่าจะเต้นอะไรกันดีใช่ไหม
ใช่ค่ะครูเขาเหมือนแบบคิดท่ามาอยู่แล้วอย่างเงี้ยแล้วครูเขาก็
อ๋อ
พอเจอจริง คือเหมือนครูก็รู้ว่าแบบเออไม่ค่อยถนัดแบลเพราะปกติหนูเต้นแบบแมนๆเนี่ยค่ะ
อ๋อ
ก็จะแบบเออนิดนึงนะแบบบังคับบังคับตัวเองหน่อยอะไรอย่างนี้
แต่เชื่อว่าใครที่ติดตาม Thestar เก้ามาก็คงทราบอยู่ว่าน้องเชอรีนทั้งน้องเชอรีนแล้วก็แบมบี้นี่อืม step ระดับเทพอยู่แล้วเต้นแล้วก็ดูเพลินเลยประมาณนั้น
มากค่ะ
แต่ว่าก็
มากมาก
ชอบเต้นมันก็เลยแบบว่าดูแบบเออพลิ้วๆค่ะ
พริ้วเลยพูดถึงในเรื่องของงานเพลงไปแล้วอาเราวกมานิดนึงในเรื่องของเสื้อผ้าหน้าผมนิดนึงอ่า
ได้ค่ะ
น้องเชอรีนสวยมาก
ฮะ
กางเกงกางเกงตรงขอบกางเกงอ่ะเก๋มากๆใครเป็นคนออกแบบดีไซน์ในเรื่องของเสื้อผ้าให้คะ
กางเกงกางเกงคอนเซ็ปต์หนูเหรอคะ
ใช่ใช่
อ๋อตอนที่เป็นคล้ายๆเข็มขัดใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ประมาณนั้นน่ะ
อ่าอันนั้นมีพี่ทาง Exact ออกแบบให้ค่ะเป็นอันนั้นเป็นเข็มขัดที่แบบเป็นสามเหลี่ยมขึ้นมา
เรา ใช่ถูกต้องเราได้มีส่วนหรือว่าได้เห็นก่อนหน้านี้ไหมว่าพี่แบบโหหนูไม่ชอบเลยอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ายังไงหรือว่าหนูขอเปลี่ยนเป็นแบบนี้ได้ไหม
อ๋อไม่ค่ะหนูชอบหมดเลยค่ะก็มีโอกาสได้ลอง
<laughs>
fitting ก่อน
อ๋อ
ก็แบบว่าเฮ้ยชุดแปลกสวยดีแนวดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สวยมากๆสวยมากๆขายาวมากเลย
ค่ะ
นะเรียกว่าเราก็เออชอบออกอะไรมาก็ชอบหมดเลยประมาณนี้ใช่ไหมแบมบี้ล่ะคะแบมบี้ล่ะในเรื่องของเสื้อผ้าหน้าผม
ค่ะ
มีส่วนไหม
ผ้าหน้าผมเหรอคะเป็นกระโปรงค่ะ <laughs> จริงๆแล้วก็เป็นคนชอบใส่กางเกงแต่ว่าด้วยความที่ร้องเพลงช้าค่ะก็เลยได้เป็นกระโปรงมาแต่ว่าชุดคอนเซ็ปต์ที่เป็นชุดขาวดำก็ได้กางเกงมาค่ะ
แล้วทำไมต้องเป็นชุดขาวดำด้วยพี่มันจะถามอยู่พอดีเลยอะ
ค่ะ
ทำไมต้องเป็นขาวดำด้วยล่ะคะมีอะไรไหม
ทีมปีนี้เป็นทีมร็อกค่ะ
ธีม ร็อกค่ะ
อ๋อเราต้องแบบดิบๆนิดนึงแต่เราเป็นสาวๆใช่ไหม
ใช่แล้วเท่ๆขาวๆดำๆ
เท่ๆใช
เออ่ขาวด้านหนึ่งดำด้านหนึ่งไม่ใช่ดำสนิทเลยอะไรประมาณนี้เนาะ
แต่ดำสนิทเดี๋ยวคนจะมองไม่เห็น
มองไม่เห็นใช่ไหม <laughs> ต้องบอกว่าสวยมากสวยมากเก่งมากๆ
ใช่ค่ะ
เอ็ม วี ทั้งสองสาวเสร็จเรียบร้อยหรือยังคะ
วีของเชอรินปล่อยแล้วเรียบร้อยค่ะ
ใช่ค่ะเมื่อวันที่สิบเอ็ดค่ะเพิ่งปล่อย เอ็ม วี ไปเลย
อ๋อเห็นแล้วมีแดนเซอร์อยู่ด้วย
ใช่ค่ะมีแดนเซอร์อยู่สี่คน
ได้มีส่วนไหมสำหรับเรื่องของการคัดเลือกแดนเซอร์มาร่วมเต้นกับเรา
ค่ะก็จริงๆเป็นทางทีมดีแดนเขาจัดมาให้ค่ะเป็นแดนเซอร์ของดีแดนเลยค่ะ
อ๋อเลือกมาให้อยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เอ็ม วี เอ็ม วี เป็นเกี่ยวกับอะไรคะบอกคุณผู้ฟังทางบ้านนิดเผื่อเขาไม่ได้ดูในเรื่องของ เอ็ม วี ตอนแรกๆ
ค่ะ เอ็ม วี ของชลีนเป็นเป็นไม่ได้เป็นเรื่องเป็นราวค่ะส่วนใหญ่จะเป็นแบบว่า
เต้นอย่างเดียวเลยร้องและเต้นอย่างเดียวเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะร้องเต้นโชว์ character แล้วก็เหมือนกับใน เอ็ม วี จะมีหลาย character ค่ะจะเปลี่ยนชุดไปเปลี่ยนชุดมาแล้วก็เปลี่ยนหลายๆฉากเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นแบบว่าเจอพระเอก เอ็ม วี
อือฮึ
ก็เขินๆแบบชอบๆเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะฮะ ใครเล่นเป็นพระเอกคะน้องชลีน
ชื่อพี่หลุยส์ค่ะเป็นนายแบบค่ะ
ว้าวเป็นไงล่ะเขินมะกับครั้งแรกที่เราได้เล่น
หล่อมากค่ะ
เอ็ม วี แต่จริงๆแล้วน้องชลีนไม่ได้เล่น เอ็ม วี ครั้งแรกเพราะว่ามีการเล่นละครซิทคอมต่างๆด้วยเนาะ
ก็เล่นเล่นที่ละครมาแต่ว่ายังไม่เคยเล่น เอ็ม วี ค่ะ
แล้วความยากง่ายพอเรามาทำ เอ็ม วี แล้วก็เป็น เอ็ม วี ของเราด้วยล่ะคะเป็นไงบ้างเขินเปล่าเขินเปล่า
อืมหนูว่าเอ็ม วี ตัวนี้จะยากกว่านิดนึงตัวที่จะต้องเล่นเกิน character หน่อยๆอะค่ะคือเหมือนกับต้องเล่นใหญ่กว่าปกติเล่นแบบว่าให้ดูเป็นการ์ตูนการ์ตูนนิดๆอะค่ะ
อืม อ๋อ น่ารักสดใสออกแบ๊วๆการ์ตูนคิคุอาโนเนะประมาณนั้น
ใช่ ใช่ค่ะซึ่งแบบโดย character แล้วเขาอยากให้ได้เป็นแบบแนวสดใสการ์ตูนการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยจะช่วงแรกๆไปจะงงๆนิดนึงว่าแบบเอ๊ะการ์ตูนเล่นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอไปสักพักก็เล่นได้
เอ็ม วี เสร็จเรียบร้อยแล้ว คุณผู้ฟังสามารถติดตามดู เอ็ม วี ได้ทางช่องทางไหนบ้างคะน้องเชอรีน
YouTube เลย
YouTube ค่ะ ยูทูบ ดอท คอม สแลช เอ็กแซกต์แชนแนล ค่ะ
และแฟน เอ็ม วี เสร็จเรียบร้อยแล้ว คุณผู้ฟังสามารถติดตามดู เอ็ม วี ได้ทางช่องทางไหนบ้างคะน้องเชอรีน
YouTube เลย
YouTube ค่ะ ยูทูบ ดอท คอม สแลช เอ็กแซกต์แชนแนล ค่ะ
และแฟนคลับว่าไงบ้างหลังจากที่ เอ็ม วี เสร็จเรียบร้อยแล้ว
เขาก็บอกว่าดูแล้วก็ยิ้มตามกันนะคะก็มีแต่คนชอบค่ะก็ดีใจที่ทุกคนดูแล้วมีความสุขไปตาม เอ็ม วีด้วยค่ะ
อาจจะบอกว่าบอกตรงๆชอบ เอ็ม วี จังเลยใช่ไหมประมาณนี้ใช่ไหมและแบมบี้ล่ะคะ
ใช่แล้วค่ะ
เอ็ม วี เมื่อไหร่จะถ่ายทำเสร็จ
ค่ะก็ตอนนี้ยังเลยค่ะ ตอนนี้มีแต่ เอ็ม วี คาราโอเกะค่ะ เดี๋ยว เอ็ม วี ตัวจริงก็ตามมาค่ะ
อีกนานไหมอีกนานไหม
อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ <laughs> ต้องรอติดตามแล้วกันค่ะ
ยังใช่ไหม อยากจะดูเพลินๆเห็นหน้าเห็นหน้าน้องแบมบี้เนาะ
เชอรีนก่อนก็ได้ค่ะ
ใช่ก่อนจะรอพี่แบมบี้มาดูดูหนูเพพัง
ทั้งคู่เลย ทั้งคู่เลยตอนนี้สองสาวนอกจากที่ว่าจะทักทายแฟนคลับแล้วก็ชาวสถานีวิทยุแล้วเนี่ยตอนนี้มีงานอะไรกันบ้างคะ
ตอนนี้โปรโมทเพลงตามคลื่นวิทยุค่ะ
นอกเหนือจากตรงนี้
ก็ ตอนนี้เป็นช่วงแบบเพิ่งออกมาใหม่ๆเนาะ ก็แบบ
อือฮึ
เดินสาย
ปล่อยโปรโมทแต่เพลงใช่เดินสายค่ะ ต่างจังหวัดด้วย
อือฮึและมีและมีการทาบทามไปเล่นละครกันบ้างหรือยังทั้งแบมบี้แล้วก็เชอรีนหรืองานอื่น
ตอนนี้ยังค่ะ
ยังค่ะ แต่ว่ามีเรียน acting ค่ะ
อืมเรียนเพิ่มเติมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เรียนเพิ่มเติมนะตรงนี้โอ้โหเก่งมากๆเลยเห็นไหมบอกแล้วถึงแม้ว่าไม่ได้เป็น The Winner แต่ยังไงก็ดังอย่างแน่นอนความสามารถล้นเหลือเลยสำหรับเชอรีนแล้วก็แบมบี้ นี่ถึงต้องบอกนิดนึงว่ามีแฟนๆรายการเขาส่งข้อความบอกว่าอยากให้ทั้งทั้งสองสาวเนี่ยมาที่จังหวัดลำพูนบ้างอยากเห็นตัวจริงมีโอกาสมา
ต้องรอดูนะคะ
ต้องต้องรอลุ้นค่ะว่าเราเราจะไปถึงไหม
ใช่
พี่ๆ Thestar เข้ามาทุกรุ่นกันเลยนะคะ
เหรอคะ
ใช
งั้นเดี๋ยวรุ่นนี้รอดูเนาะ
่
ลุ้นกันดีกว่าค่ะมาลุ้นกันดีกว่าว่าเราจะไปหรือ
เราจะได้ไปเปล่า
ช่วงนี้ถ้าหากว่าสภาพดินฟ้าอากาศไม่อำนวยไม่เป็นไรนะก็ไปลงเรือที่แม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็ล่องขึ้นมาก็ได้
เปล่า
เดี๋ยวส่งใจไปแล้วกันค่ะ
นะคะ โอเคเนาะ ประมาณนี้นะอ่ะเวลาน้อยนิดแล้วอยากจะให้สาวๆทั้งสองคนได้ฝากผลงานให้กับแฟนๆรายการของ Funny เอ็ม ได้ ฟังนิดนึงค่ะ
ค่ะ ก็ขอฝากอย่าบอกว่าเหงานะคะ แล้วก็บอกตรงๆรักจังเลยของเชอรีนนะคะ ก็ ขอฝากไว้ด้วยนะ พวกเราก็ตั้งใจทำเต็มที่เป็นซิงเกิลแรกที่พวกเราแบบ
ใช่ค่ะ
เฮ้ย ได้รู้ว่าแบบ กว่าจะออกมาเพลงนึงเนี่ยเป็นยังไง ก็แบบอยากให้โหลดของจริงกันนะคะ
เราของแท้แล้วก็ขอเข้ามาในคลื่นเยอะๆนะค
โอ้
ค่ะดอกจันหนึ่ง
ะ
ยน่ารักมาก
สองสามห้าศูนย์ศูนย์เก้าค่ะ
ห้าศูนย์ศูนย์เก้าค่ะแล้วก็ฝากเพลงของเพื่อนๆอีกหกคนด้วยนะคะกับเพลงในอัลบั้ม
ค่ะ
Thestar เก้าค่ะ
โอ้น่ารักจังเลยใครที่อยากติดตามน้องเชอรีนรวมไปถึงแบมบี้สามารถเข้าไปไหนๆได้บ้าง
ค่ะ ก็ เฟซบุ๊ก ดอท ค slash exact music ค่ะ
อืมเข้าไปที่ Exact นี่คือได้พบกับเพื่อนๆทั้งหมดแน่นอนใช่ไหมคะ
ค่ะทาง Exact ก็จะคอยอัพผลงานให้ตลอดเวลาค่ะ
ใช่ค่ะ
โอเคเอาล่ะก่อนที่เราจากกันไปอยากจะให้ทั้งสองสาวได้ร้องกันสดๆได้ไหม
ได้ค่ะ
เอ๊ะพี่จะให้โจทย์ยากมากไปหรือเปล่าถ้าหากว่าให้น้องเชอรีนร้องอย่าบอกว่าเหงาแบมบี้ร้องบอกตรงๆรักจังเลย
ลองดูก็ได้ค่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวจะลองดูนะคะ
ร้องคู่กันได้หรือเปล่า
เอ๊ะเดี๋ยวนะพี่แบมเริ่มเริ่มให้หน่อย
โอ้โหให้โจทย์ยากมากเลย
หนึ่งสองสาม
อย่าบอกว่าเหงา
ถ้าเขายังอยู่ข้างเธอ อย่าให้ฉัน
ฝันเพ้อเจ้อ
คนเดียวได้ไหมบอกคิดถึงแต่รักเธอส่งถึงใครคนใด เธอกำลังทำร้ายใจดวงนี้
ใจ ดวงนี้ ช่วยกันช่วยกัน
อันนี้ของแบมบี้อย่าบอกว่าเหงาแต่ว่าช่วยกันร้องใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
และของเชอรีนล่ะคะ
เอาเพลงให้แบมบี้ร้องใช่ไหมคะ
ได้ได้
ช่วยลองละหนึ่งสองสาม
เจอคนเนี้ยฟินเลย บอกตรงรักจุงเบ อยากอวดทุกคนเลย ว่าพบเจ้าของหัวใจต้องลองเช็คอินละ อยู่ตรงเนี้ยมองตา มีเธอทุกเวลา นี่แหละที่เรามานั่งทำไมนั่งเธอคนเดียวไม่ต้องการใคร
วู้ เยี่ยมมากสดใสจริงๆที่บอกว่าได้ฟังทั้งคู่ร้องเพลงแล้วรู้สึกว่าฟินเลยจริงๆหวังว่าเราคงจะมีโอกาสได้จะเจอกันตัวจริงเสียงจริงนะคะทั้งน้องเชอรีนแล้วก็แบมบี้
ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ ค่ะ
รวมไปถึงเพื่อนๆด้วยนะ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะที่เกียรติเอ่อโฟนอินเข้ามาแล้วก็ขอบคุณด้วยถึงทีมงานนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยพบกันใหม่โอกาสหน้า
ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ